โครงการไทยทาวน์ มาร์เก็ตเพลส ศูนย์อาหารแบบฟู้ดฮอลล์แห่งแรกใจกลางไทยทาวน์นครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียกำลังจะเปิดให้บริการนะคะ หลังจากได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางของประธานาธิบดีโจไบเดน คุณคมสัน ศรีธนวิบุญชัย ผู้สื่อข่าว VOA ภาคภาษาไทยมีรายงานค่ะ
ครับนับเป็นครั้งแรกนะครับที่ชุมชนคนไทยได้รับเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาลกลางสหรัฐ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 1 ล้านดอลลาร์ เพื่อช่วยผลักดันให้โครงการไทยทาวน์ มาร์เก็ตเพลสสามารถเปิดให้บริการเป็นศูนย์อาหารแบบฟู้ดฮอลล์แห่งแรกที่ตั้งบริเวณไทยทาวน์นครลอสแอนเจลิส
The Thai Town Marketplace has been 16 years in the making. It is only with the help of Congress Member Schiff that we are now able to sprint across the finish line, bring construction to a close, and prepare for the grand opening of the marketplace.
คุณชันชลิตมาเทเรลจากศูนย์ส่งเสริมชาวไทยเล่าให้กับสำนักข่าว VOA ภาคภาษาไทยฟังถึงที่มาของโครงการในช่วงเริ่มต้น
ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยเราก็เลยปี 2006 เริ่มทำ research ใช่ไหมฮะ เพื่อจะไปดูว่า มีสถานที่อื่นๆป่ะที่เป็นแบบ public market ที่เป็นโอกาสที่จะช่วยคนตั้งธุรกิจ แล้วพอเจออันนี้ก็ perfect เพราะว่าไหนเป็น สถานที่ที่อยู่ข้างบนเมโทรอยู่ ทางเปิดไทยทาวน์ด้วย เสร็จอันนั้น 2013 หลังจากนั้นเราก็ต้องหาทุนมาทั้งหลายมาเริ่มก่อสร้าง พอดี 2018 เราก็เริ่ม construction เริ่มสร้าง
การดำเนินงานโครงการดังกล่าวนะครับต้องพบกับอุปสรรคหลายด้าน อย่างเช่นการยื่นขอใช้สถานที่และสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้ต้นทุนการก่อสร้างเพิ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ดีครับทางศูนย์ส่งเสริมชาวไทยได้รับความช่วยเหลือเป็นเงินสนับสนุนจากรัฐบาลกลางสหรัฐมูลค่า 1 ล้านดอลลาร์ โดยมีนายอดัมชิฟ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐแคลิฟอร์เนียเขต 28 เป็นผู้ยื่นของงบประมาณกลาง
เรามี gap อีกประมาณ2 ล้านเหรียญใช่ไหมคะเราก็เลยต้องเอามาอีกล้านเหรียญจากมูลนิธิต่างๆที่ให้เป็น grant เราพอเสร็จเราเหลืออีกล้านเหรียญ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เซ็น federal budget เดือนมีนาที่ผ่านมา ตอนนี้ก็เลยครบทั้งหมดแล้วก็ ใช้งบ 6 ล้านเหรียญเพื่อจะสร้าง ตลาดนี้ค่ะ
ทางด้านอดัมชิฟนะครับให้สัมภาษณ์ว่าต้องการสนับสนุนชุมชนต่างๆที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเชื่อว่าโครงการนี้จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมได้
And to see in Thai Town a marketplace like this to help Thai and other aspiring business people, it's wonderful. It's wonderful. And I look forward to this being a real hub of activity, a place that tourists come.
Thai pancake.
นายพรเลิศพงษ์สามารถผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการของไทยทาวน์ มาร์เก็ตเพลสมองว่าโครงการนี้จะเป็นศูนย์รวมของอาหารไทยที่มาจากทั่วทุกพื้นที่
ในไทยทาวน์เนี่ยเราเป็น food court เจ้าแรกเลย เราก็คาดว่าทุกคนเข้ามาที่นี่เนี่ยเหมือนกับ one stop เลย สามารถเข้ามา ซื้อหาอาหารได้หลากหลายจากทั่วทุกประเทศภาคของไทยเลย
คุณไอริรินศรีรดาหนึ่งในผู้ประกอบการขายอาหารไทยในโครงการไทยทาวน์ มาร์เก็ตเพลสให้ความเห็นว่าเธอกลับมามีความหวังอีกครั้งเมื่อทราบว่าโครงการศูนย์อาหารได้รับเงินทุนให้จัดการให้แล้วเสร็จ
ค่ะรู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกว่า โครงการนี้ คือเขามาสนับสนุนก็น่าจะ สำเร็จน่าจะได้เปิด
สำหรับศูนย์อาหารในโครงการไทยทาวน์ มาร์เก็ตเพลสนะครับมีพื้นที่โดยรวมประมาณ 4,500 ตารางฟุตในเบื้องต้นสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการได้จำนวน 12 รายและโครงการนี้นะครับวางแผนที่จะเปิดให้บริการก่อนปีหน้า